Your Destiny and Divine Message.
สวัสดีค่ะ Lisa Healing สิบเอ็ด นะคะ วันนี้เราจะมาทำหัวข้อนะคะว่า สาม ราศีใดที่ช่วงนี้งานรุ่งพุ่งแรงนะคะ ผู้อ่านจะสับไพ่เรียลไทม์นะคะ เพื่อดูว่ามีราศีใดบ้างนะคะ ที่ช่วงนี้งานคุณจะรุ่งพุ่งแรงนะคะ แอร์นะคะ ก็ธาตุลมนะคะ ตุลกุมมิถุนนะคะ มาทั้งธาตุเลย มานะคะ แล้วก็เจมินายนะคะ ก็มีธาตุลมนะคะ ตุลกุมมิถุน แล้วก็มานะคะ ดาวอังคารราศีเมษ เจมินายนะคะ ก็เป็นธาตุ เจมินายธาตุ ธาตุลมเหมือนกันนะคะ มิถุนก็เด่นที่ธาตุลมนะคะ ตุลกุมมิถุน โดยเฉพาะมิถุนนะคะ แล้วก็มี มาที่เป็นธาตุไฟราศีเมษนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ที่ธาตุลมกันก่อนนะคะ งานของคุณนะคะ งานจะพุ่ง งานจะรุ่งพุ่งแรงนะคะ ลักษณะมันจะเป็นยังไง ลักษณะงานของคุณจะเป็นยังไงนะคะ Queen of Wands King of Swords Nine of Coins Four of Wands Queen of Swords Four of Coins อืม นอกจากจะงานรุ่งพุ่งแล้วนะคะ เงินก็ตามมาด้วยนะคะ คุณได้เก้าเหรียญสี่เหรียญมา เก้าเหรียญคือคนที่มีอิสระในการใช้ เอ่อ มีอิสระทางการเงินนะคะ มีเงินทองเหลือกินเหลือใช้ อยาก อยากเที่ยวได้เที่ยว อยากกินได้กิน อยากใช้ได้ใช้อะค่ะ เอ่อ Four of Coins มาก็มีเงินเหลือเงินเก็บนะคะ Four of Wands มาอีกเป็นความมั่นคงในชีวิตอะค่ะ Queen of Wands คือคนที่ทำงานเก่ง เป็นคนที่มี passion ในตัวเอง เอ่อ คุณได้ King of Swords กับ Queen of Swords มานี่ โอ้ double double King กับ Queen เลยนะคะ บางคนนะคะอาจจะมีข่าว คือมีโชคเรื่องคู่ด้วยนะคะ คุณอาจจะได้เจอ soulmate อาจจะได้เจอคู่แท้ของคุณด้วย เพราะ King กับ Queen มาแล้วเขาก็เหมือนจะมาส่งเสริมให้งานของคุณรุ่งพุ่งแรงด้วยนะคะ เหมือนมีคน support อะค่ะ เอ่อ คุณอาจจะได้ คนเขาเรียกว่า เอ่อ ได้ partner ค่ะ ได้ ได้คู่ partner ที่ดี เอ่อ นอก นอกเหนือจากคนรักแล้วนะคะ หรือคนรักของคุณอาจจะมา support คุณในเรื่องการงานนะคะ ทำให้งานของคุณยิ่งพุ่ง ยิ่งรุ่งแรง เอ่อ อาจจะมาช่วยคุณทำงานนะคะ อาจจะมาคิดไอเดียหรือช่วยส่งเสริมทางด้านการ การเงินให้คุณก็ได้นะคะ คุณ ช่วงนี้ค่ะ เป็นช่วงที่คุณมี passion ในการทำงานมากๆ มีไอเดีย มีความคิดสร้างสรรค์นะคะ แล้วก็คุณจะได้รับความมั่นคง คุณจะได้รับการเงินที่มั่นคง เอ่อ จากไอเดียความคิดสร้างสรรค์ของคุณนี่แหละค่ะ จากงานที่คุณรัก จากงานที่คุณผลิตออกมา ส่วนใหญ่นะคะ คน คนที่เลือก เอ่อ คนที่อยู่ในธาตุลมเนี่ย งานที่จะทำให้คุณรุ่งแล้วก็พุ่งแรงเนี่ย เป็นงานที่มันเหมือนเป็น life purpose ของคุณนะคะ เป็น เป็นงานที่คุณรัก คุณทำจากความรู้สึก คุณทำจากความตั้งใจ คุณทำจากความรักจริงๆอะค่ะ ไม่ใช่งานที่คุณอดทนทำนะคะ แต่เป็นงานที่คุณทำมันด้วย passion คุณมี passion กับงานนี้มากๆ แล้วงานนี้มันจะนำมาซึ่งผลตอบแทนของคุณในระยะยาวด้วยนะคะ แล้วก็เหมือนให้คุณมีเงินเก็บ ให้คุณมีเงินใช้ ให้คุณมีแบบ คือเห็นผู้หญิงคนนี้ไหมคะ คือเขามี คือเขาเดินเก็บเงินนะคะ มัน มันเหมือนกับสิ่งที่คุณทำอะค่ะ มันค่อยๆผลิดอกออกผล แล้วคุณก็เก็บเกี่ยวผลผลิตโดยไม่ต้องลง ลงแรงเยอะมากค่ะ อ่า คุณอาจจะได้ทำงานที่คุณทำแล้วมีความสุข แล้วมันจะยิ่งช่วยดึงดูดการเงินของคุณเข้ามาให้ ให้มากขึ้นด้วยนะคะ และแน่นอนค่ะว่าคุณจะมีคนเข้ามา support เอ่อ มองดูแล้วน่าจะเป็นคู่ คู่ชีวิตของคุณนะคะ ที่เข้ามาเป็น partner เข้ามาคอยช่วยเหลือให้ ให้งานของคุณนะคะ มันประสบความสำเร็จ ให้งานของคุณมันมีความมั่นคงมากขึ้น คือเหมือนคุณมีเพื่อนคู่คิด มี มีคนที่ช่วยทำงานให้ ให้งานนี้มันประสบความสำเร็จมากขึ้นนะคะ อืม ก็เป็นอะไรดีๆนะคะ มีทั้งคนคอยช่วยเหลือ แล้วก็คุณยังได้ทำงานที่คุณรักด้วย ฉะนั้น เอ่อ ธาตุลมนะคะ ตุลกุมเมถุน ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่คุณมีการงานที่รุ่งและก็พุ่งแรงนะคะ จากงานที่คุณชอบ งานที่คุณมี passion นะคะ ถ้าใครยังไม่ลงมือทำงานที่ตัวเองชอบ ก็เริ่มทำได้แล้วนะคะ มันจะทำให้คุณได้รับผลตอบแทนที่ดีแน่นอนค่ะ มันจะทำให้คุณแน่นอนหนึ่ง คุณได้ทำงานที่คุณชอบ คุณจะมีความสุขกับการทำงาน และสิ่งดีๆเหล่านั้นค่ะ มันก็จะตามมา การเงิน เอ่อ การงานที่มั่นคง ความรักที่มั่นคง คนที่คอย support ช่วยเหลือคุณ คุณจะได้ทุกอย่างค่ะ เมื่อคุณออกมาทำในสิ่งที่ตัวเองรัก สร้างอะไรด้วยความรู้สึกที่มันมีความสุขอะค่ะ ทำงานให้มันมีความสุข เลือกสิ่งที่ เลือกงานที่คุณทำแล้วมีความสุขอะค่ะ แล้วสิ่งดีๆมันจะตามมาเอง อืม ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันที่มานะคะ มาก็คือ มานี่อะไรนะ ราศีเมษ เอ่อ เรามาดูนะคะว่า การงานของราศีเมษจะเป็นยังไงนะคะ การงานที่รุ่งพุ่งแรง มีลักษณะยังไง การงานของราศีเมษนะคะ King of Wands Ten of Cups Justice Queen of Coins Three of Cups Nine of Swords ก็การงานของราศีเมษนะคะ จริงๆแล้วคุณเป็นคนที่มีประสบการณ์ทำงานสูงนะคะ คุณมี passion ในการทำงาน คือ ลักษณะของราศีเมษก็คือคนธาตุไฟนะคะ เป็นคนที่มี passion ในการทำงาน เป็นคนที่มีแรงขับเคลื่อนในการทำสิ่งต่างๆให้เกิดขึ้นอยู่แล้วนะคะ คุณมี เอ่อ เหมือนพลังในการที่จะสร้างบางสิ่งบางอย่างขึ้นมาค่ะ แน่นอนว่า <coughs> การงานของคุณนะคะ ที่จะรุ่งพุ่งแรงเป็นการงานที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวนะคะ อาจจะทำงาน เอ่อ กันใน ในครอบครัวหรือในเพื่อนสนิทนะคะ คุณอาจจะทำงานกับครอบครัวหรือทำงานกับคนสนิทเพื่อนสนิทที่คุณสามารถไว้ใจได้ค่ะ เอ่อ การ การงานเหล่านี้ค่ะ คือมันเหมือนเป็นงานที่คุณ ทำด้วยความรู้สึกที่ดี คือ เอ่อ มันเป็นการทำงานร่วมกันเป็นหมู่คณะนะคะ คุณไม่ได้ทำงานคนเดียวแน่นอน คุณอาจจะมีครอบครัว support หรืออาจจะมีเพื่อนๆ support ก็ได้นะคะ อะไรที่เคยคุณเคยเป็นทุกข์ อะไรที่คุณเคยกังวลเกี่ยวกับเรื่องการงานนะคะ มันจะหมดไปอะค่ะ คุณจะได้รับ ข่าวดีในเรื่องการงาน คุณจะได้รับการเงินที่ดีนะคะ Queen of Coin มาเนี่ย เป็นผู้หญิงที่ มีความมั่นใจในตัวเองนะคะ เป็นคนที่รู้ว่าตัวเองมีคุณค่าอะไร มีความสามารถอะไร มีศักยภาพยังไง และแน่นอนค่ะ เป็นผู้หญิงที่มีเงิน เอ่อ คนที่เกิดราศีเมษนะคะ คุณจะได้ โอกาสทางการงานที่ดีนะคะ การงานคุณจะรุ่งมากช่วงนี้โดยได้รับการ support จากครอบครัวและเพื่อนสนิทนะคะ ให้คุณนะคะเลิก เลิกกังวล เลิกเครียด เลิกคิดมากได้เลยนะคะ คุณจะได้รับความยุติธรรมจากการงานที่คุณทำแน่นอน คือคุณลงแรงไปเท่าไหร่ คุณก็ได้รับผลตอบแทนมาเท่านั้นนะคะ ยิ่งคุณลงทุนมาก เอ่อ คุณทุ่มเทลงไปมาก คุณทำมาก คุณก็ยิ่งได้มากนะคะ ก็ เนี่ยค่ะ คือลักษณะ งานที่รุ่งของคุณนะคะ คุณต้องทำกับ เอ่อ เป็นสายงานของครอบครัวหรือเพื่อนสนิทนะคะ เป็นการทำงานเป็นทีมอะค่ะ ไม่ได้ทำงานเดี่ยวๆนะคะ มันจะทำให้การงานของคุณยิ่งรุ่งและก็พุ่งแรงนะคะ คือต้องมี connection ต้องมี ต้องมีสายป่านนะคะ ทำงานคนเดียวมันอาจจะไม่รุ่งค่ะ คุณต้อง ต้องมีทีมที่คอย support คุณ คุณอาจจะเป็น เอ่อ แม่ทัพที่คอยไป เอ่ ไป เหมือนไปตีตลาดไปไปทำอะไรเนี่ยค่ะ แต่ว่า ต้องมี back อยู่ข้างหลังเพื่อคอย support คุณ คุณอาจจะเป็นหัวหน้าทีม อาจจะเป็นคนที่คิดไอเดียอะไรใหม่ๆเจ๋งๆ แต่มันต้องมีการกระจายงานนะคะ มันต้องมีการแบ่งงานกัน คือคุณคุณไม่สามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างในงานเดียวได้ค่ะ คุณต้องแบ่งงานให้คนอื่นในความถนัดของแต่ละคนนะคะ แล้วก็ช่วยกันทำงาน การงานของคุณมันถึงจะรุ่งพุ่งแรงขึ้นมาได้นะคะอืมแล้วคุณก็จะได้รับผลตอบแทนอย่างที่คุณคาดหวังไว้แน่นอนค่ะ โอเค นี่คือ การงานของราศีเมษนะคะ ทีนี้เรามาดู เจมินายนะคะ ราศี มิถุน นะคะ โอเค เรามาดูกันว่าการงานของคุณมันจะรุ่งพุ่งแรงยังไงนะคะ โอเค ราศีมิถุนนะคะ การงานของคุณจะ รุ่งพุ่งแรงยังไงลักษณะไหนนะคะ Four of Coins Six of Coins Seven of Cups Ten of Swords Nine of Coins Five of Cups อืม ก็ ราศีมิถุนนะคะ จากที่คุณน่าจะเคยมีความกังวลเรื่องการเงินนะคะ การเงินอาจจะติดติดขัดขัดหรืออาจจะต้องรัดเข็มขัด มาก่อนนะคะ คือค่อนข้างมีภาระมีปัญหาทางด้านการเงินก่อนหน้านี้นะคะ ต่อจากนี้ไปค่ะ คุณจะได้รับโอกาสดีๆทางด้านการเงินนะคะ จะมีทางเลือกใหม่ๆเข้ามาให้คุณเยอะแยะ คุณอาจจะมองเห็นโอกาสที่จะสร้างเงินสร้างรายได้ มากมายขึ้นนะคะ เป็นการ คือมันเป็นโอกาสที่คุณจะได้ทำเงินได้แบบ ง่ายๆค่ะ คือจะไม่ลำบากเหมือนแต่ก่อนแล้ว คุณจะมี คนนำโอกาสดีๆทางด้านการเงินมาให้คุณนะคะ นำพาคุณไป ไปทำสิ่งใหม่ๆ ไปทำสิ่งที่คุณดูแล้วคุณมีความชอบกับกับสิ่งสิ่งนั้นนะคะ แล้วสิ่งสิ่งนั้นนะคะ มันจะส่งผลตอบแทนให้คุณแบบสมน้ำสมเนื้อ จนคุณสามารถ อยู่ได้อย่างสบายค่ะ คือ เอ่อถ้าถามว่าเป็นเม็ดเงินเนี่ย ถือว่าเป็นเม็ดเงินเก้าเหรียญนี่ถือเป็นเม็ดเงินที่ดีมากๆเลยนะคะ สิบเหรียญสิบเอ่อหกเหรียญมาอีกเนี่ย นั่นหมายความว่าคุณจะมีโอกาสทางเงินที่มันมันหลั่งไหลเข้ามาเรื่อยๆค่ะ คุณไม่จะจะหมดสภาวะที่ต้องรัดเข็มขัดแล้วนะคะ ต่อไปการเงินมันจะหลั่งไหลเข้ามาหาคุณ การการงานของคุณมันจะรุ่งอะค่ะ เนื่องจากว่า คุณจะมีทางเลือกที่จะทำงาน ซึ่งเป็นงานที่คุณชอบด้วยนะคะ คุณอาจจะทำงานได้หลายอย่าง หรืออาจจะชอบ ชอบทำอะไรหลายๆอย่างค่ะ คือมีความชอบหลายด้าน และคุณก็เหมือนได้โอกาสที่จะทำมัน ได้ลงมือทำมันแล้ว การงานการเงินของคุณ คือคุณมีการงานเข้ามาหลายช่องทางค่ะ การเงินก็เข้ามาหลายช่องทางเช่นกัน มันทำให้คุณมีรายได้เพิ่มขึ้น จนคุณไม่ต้องกังวล เอ่อ ใน ในเรื่องของการเงินอีกต่อไปอะค่ะ ก็นี่ นี่คือการงานที่มันกำลังจะ เอ่อ รุ่งพุ่งแรงในช่วงนี้นะคะ คุณจะมีโอกาสได้ทำอะไรที่คุณชอบ ซึ่งงานที่คุณชอบเหล่านั้นนะคะ ที่มีมากกว่าหนึ่งอย่างนะคะ มันจะนำมาซึ่งผลตอบแทนที่ดีให้กับคุณในอนาคตนะคะ อืม ก็นี่คือลักษณะงานรุ่งพุ่งแรงของคุณนะคะ ราศีอะไรเอ่ย <laughs> ราศีมิถุนนะคะ โอเค ก็น่าจะมีเท่านี้นะคะ ถ้าชอบฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ